สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศสองสาวบ้างนะคะสองสาว ยืนกินต้นสับปะรดนะคะ น้ำชาอรุณสวัสดิ์ค่ะ ชา สวัสดีจ้า ไอ ตุยนุยเอ้ย นะคะ พามาชมสาวๆกันบ้างนะคะ ยืนกินหญ้าเอ่อกินต้นสับปะรดนะคะเดี๋ยวสักพักก็ จะพา ต้องไปตัดหญ้ามาให้ สาวๆเขานะคะ แม่หวาน แม่หวานจ๋า ว่ายังไง Good morning ว้ายดูค่ะหลักฐานทนโทษเลย นอนจังใดคือจังอัน นอนทับจังสันละ นะคุณยาย เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห กินสับปะรด ฮัลโหล ฮัลโหล อาปากรอนึกว่าเราจะเอากล้วยมาให้ยายอยากกินกล้วยบอก โอ้ยยายอยากกินกล้วย <laughs> ดูดูมือมือมือ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้กินเด้อ ยาย พายายออกสู่ พาคุณยายออก สู่สาธารณะบ้างนะคะ คุณยายน้ำหวานสวยไหมคะเนี่ย ยายจ๋า สวัสดีจ้าก่อน อาจ้าก่อนจ้าก่อนเร็วเร็วสวัสดีขอเสียงหน่อยอะ Good morning จ้าก่อนจ้า กินกล้วยไหม ยายกินกล้วยป่ะยาย เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้เด้อ เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้เด้อ มาเดินมาหา เดินมาหาเอ่อ ว่าจะเอากล้วยน้องตั้งหากล้วยให้แม่สักหวีหน่อยลูกไป กล้วยสุกเด้อเอาไปให้แม่หวาน เราก็จะมองเห็นสองสาวทางนี้นะคะออกมาสู่ข้างนอกแล้วนะคะ baibua โอ้ baibua จะกินหญ้า นี่ค่ะ อะลาลาลานะคะ พอดี จะเอากล้วยไปให้คุณยายนะคะมาเจอสองสาว พอดีเลยนะคะ เติม ไอเติมเอ้ยเติม แอบมองแอบมองนะคะ ต้มสละให้แม่ก่อน เอากล้วยมาให้นะคะเอากล้วยมาให้นะคะสวัสดีจ้าคุณยาย Hello Good morning ขอเสียง เออนะคะหน้าตาคนจะได้กินกล้วยนะคะ เอาพี่สตังค์อะ
Watching.
โอ้โห ดีใจดีใจอ่ะ ดูค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้นะคะ มาเร็วมามามาไปก่อนสวยๆจ้าจ้า ขอเสียงด้วยจ้าอ่ะขอเสียง สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะ หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย โอ้หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยค่ะเอาขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ ฮัลโหล เก่งมากค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ อืม กินกล้วยตอนเช้าอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะคะ เอาละ แม่จ้าสวัสดีจ้าก่อนอาริกาโต ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า นะคะ วันนี้ก็พามาทักทายคุณแม่น้ำหวานนะคะอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ พี่ตังซูมไปหาพี่ตุ้มหน่อย <laughs> พี่ตุ้มงอนนะคะ ตุ้มแบ่งตุ้มแบ่งแม่กินก่อนลูก อาจารย์สวัสดีจ้าให้คนแก่กินก่อน Hello good morning สวัสดีค่ะ Hello say hello สวัสดีค่ะ Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่หวานสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน อ้าว อ่ะ โอ้ต้องเอาออกมาก่อนกลัวเราใส่ยานะคะเราไม่ได้ใส่ยานะ เดี๋ยวสักพักแม่พันก็จะไปเกี่ยวหญ้านะคะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนจ้าก่อนจ้า อาจ้าก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะฮัลโหล อาจ้าจ้าก่อนจ้าจ้าก่อนเอาเสียงด้วย หมดแล้วเหลือหนึ่ง โอ้แต่เราจะใส่ยานะคะเราไม่ได้ใส่ยานะคะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าหมดแล้วค่ะหมดแล้วเอาหอมแก้มหน่อย เอาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย บาย บาย บายบาย เดี๋ยวจะไปส่งพี่สตังค์แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปส่งหลานก่อนเด้อยายเด้อไปส่งแม่อ่าน้องสตังค์นะคะ พี่ตุ้มก็มองใหญ่เลย <laughs> ตุ้มเดี๋ยวรอก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้เด้อ เตรียมตัวกันไปเกี่ยวหญ้าแล้วนะคะ สองสาวอยู่ทางนี้นะคะสองสาวอยู่ทางนี้ค่ะ สองสาวอยู่ทางนี้ค่ะเอาเล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นแล้วค่ะ เอาบัวเล่นแล้วค่ะเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าเราแอบถ่ายนะพี่สตังก็จะไปโรงเรียน เฮ้ยเฮ้ยดูทำค่ะ <coughs> อีลุงตุงนางอีลังตังนงนะคะทุกท่านค่ะนะคะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะยาม ยามเช้านะคะ พามาชมบรรยากาศที่สวนตำนานโป่งนะคะบ้านน้อง baibua และครอบครัวที่อยู่กันนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะไปเกี่ยวหญ้าให้น้องๆช้างกันแล้วนะคะ ก็แวะเข้ามาทักทายอรุณสวัสดิ์ทุกๆท่านแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ